รถตูไไ้ไหนอะเร่ไหนรถตู้เออพอดีมอไซค์ข้างหน้า <c oughs> อะไรครับที่เป็นท่าขคงการนะที่จะปล่อยไปได้ <c oughs> ได้สินี่ มัน,น,นมีแอปมับรีฟรกันตอนนั้นน่ะเหรอนนมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ตรงอยู่ตรงเขา จะมีนะแบงยังงูดิมันไปดิสอ่ะเนาะแท้เลยอ่ะโหแบงงูอ่ะจะทำอะไรอ่ะต้องไปซื้อที่ไหนเด็กเด็กทีมเวิร์ดไหนมันไม่มีผมต้องผมต้องการทีมเวิร์ดเนี่ยผมต้องล้างล้างทุกรุ่นนี้ออกให้หมดนะ ให้มระจบที่รุ่นเม้แบงค์เห็นรถมอเตอร์ไซค์ไหมขับรถหนีดีไหแบงค์เห็นมอเตอร์ไซค์ไหมเชื่อพี่ลุกมันเหลือตัวเดียวเองระเบิดระเบิดระเบิดระเบิยังไงอยู่บนแบงมีสองทางเลือกระหว่างจะหยิบระเบิดคว้างกบับเก็บมอเตอรไซคหนีแบงค์หยิบระเบิดแล้วแบงค์ปา ยงคิดว่เป็นโอะแบงค์มาไซอยู่นั้นอะแบงค์ขับีแล้วไเมื่อไหร่จะเลิกงูสักทีชาร์จก็ได้่ดยาชาร์จแบงค์ตอนหน้าผีผีเยอะแยะเดี๋ยไปฟังผีที่งูสิแบงค์รถมอไซค์ขวาเมื่อเสียงมันยิงสนอยู่เลยคนยิงไปเสิร์ฟแล้วโปดไปยดอ เป็นชุเป็นชุดเปนุลีเป็นชุดเป็นชุดเพี่เปลิดปืนเปลนเสียงขึ้นมาโอชุดนี้มีปืนมีคนขึ้นมาแบงค์โอ้ยตาองตาองมอไซตมอไซโอ้ยอไเนย โอเควุ้ยพียแล้วทำไมปืนเอาปืนนี่ยิงวะเฮ้ยแบงค์มันปอพี่มันเปิดโถ่เปิดโถ่อ๋อมันไม่มีไอ้นี่มันไม่มีอะไร